อนุสรณ์สถานลำดับที่2สถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิต อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ตั้งตระหง่านงดงาม เคียงคู่สายน้ำแห่งประวัติศาสตร์ ณ คลองบางนางแท่นนี้คือจุดสำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร สถานที่แห่งเดียวในโลกที่หนุนเนื่องนำท่านสู่ร่มกาสาวพัสตร์ โดยย้อนไปเมื่อครั้งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่อายุได้ 19 ปี ในขณะที่ล่องเรือเปล่าหลังจากค้าข้าวเสร็จ จนมาถึงคลองบางนางแท่น ซึ่งเป็นคลองเปลี่ยวและมีโจรผู้ร้ายชุกชุม ในขณะนั้นมีเพียงเรือของท่านลำเดียวที่แล่นเข้าไปในคลอง เหตุการณ์ครั้งนั้นที่อาจนำท่านไปสู่มรณภัย ทำให้ท่านได้คิดถึงความตายอยู่ตลอดเวลา จนบังเกิดเป็นธรรมสังเวชขึ้นในใจท่าน จึงได้ตั้งอธิษฐานจิตว่า ขออย่าให้เราตายเสียก่อน ขอให้ได้บวชเสียก่อนเถิด ถ้าบวชแล้วไม่สึกตลอดชีวิต พื้นแผ่นดินที่เชื่อมต่อสายน้ำณคลองบางนางแท่น คือจุดสำคัญที่นำพระเดชพระคุณหลวงปู่ก้าวสู่เส้นทางธรรม กล่าวได้ว่าบุคคลเช่นท่าน คือผู้มีดวงปัญญาที่หาได้ยากยิ่ง เพราะจะมีสักกี่คนบนโลกที่ประสบกับมรณะภัยแล้ว คิดที่จะออกบวชเพื่อแสวงหาหนทางหลุดพ้น โดยภายหลังจากที่ท่านได้บวช ก็มุ่งบำเพ็ญสมณธรรมไม่ขาดเลยแม้เพียงวันเดียว จนกระทั่งได้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้รู้ได้เห็นเกี่ยวกับความเป็นจริงของชีวิต และตระหนักถึงคุณค่าของการปฏิบัติ ท่านจึงเผยแผ่วิธีการเข้าถึงพระธรรมกายจนตลอดชีวิต ซึ่งเป็นประโยชน์และเป็นที่พึ่งให้แก่ชาวโลก นับเป็นความปลื้มปีติและเป็นบุญใหญ่สุดจะประมาณ ที่ได้น้อมนำใจตามตรึกระลึกถึงเส้นทางแห่งประวัติศาสตร์ ที่งดงามด้วยชีวประวัติอันทรงคุณค่าของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร มหาปูชนียาจารย์ผู้มีพระคุณอันประเสริฐ ผู้ชี้หนทางสว่างให้แก่ชาวโลก และมีมโนปณิธานที่จะปราบมารไปให้ถึงที่สุด ซึ่งเป็นอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะกล้าคิดอย่างท่าน จึงนับเป็นบุญญาลาภอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเชื่อมดวงใจ เชื่อมสายบุญไว้กับท่าน ร่วมประกาศเส้นทางอันประเสริฐของท่าน ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะนำมวลมนุษยชาติไปพบกับหลักปฏิบัติ เพื่อการเข้าใจถึงเป้าหมายที่แท้จริงในการมาเกิดเป็นมนุษย์